บ่มีแนวเล่นเล่นกระป๋องพอแล้วบัดนี้ เล่นกระป๋องพอแล้วบัดที่นี่นะ เฮ็ดอีหยังเนี่ย มันดูนี่ <laughs> เอา เอา ทำงานเหมือน daddy แล้ว เอา คุณโอ้ยขยันแท้ ขยันมากๆเลย เอามากองไว้ข้างนอกทำไมคะ เอามากองแล้วก็หัวเราะ โอ้ยเนาะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย เอา โอ้ เอา เอา ทำงานแล้ว เอา อืม อืม เนี่ย โอ้ย เด็กหน่อยเนาะ เอา Daddy เก็บไว้ขายหนูจะขนออกมาทำไมคะ ฮะ หนูจะขนออกมาทำไม หนูไม่ให้ daddy เอาไปขายเหรอคะ จะเก็บไว้เล่นเหรอ โอ้ยขยันจังเลย เบิดแนวเล่นแล้วมาเล่นกระป๋อง เบิดแนวเล่นแล้วบัดนี้ เอา คนดื้อ เอา อู้ยกองได้เยอะแล้ว เยอะแล้ว อันนี้มาใหม่
Hä?
นี่มาใหม่ด้วยนี่
ใช่
เยอะแยะเลย เอา ผู้ทับกระทับไป ผู้เก็บออกก็เก็บ ผู้ซอย ผู้ซอย ผู้ทายก็ทายไป เอา ช่วยกันทำงาน คนหนึ่งเก็บใส่กล่อง คนหนึ่งเก็บออกจากกล่อง เอา ช่วยกันทำงาน เอา เยอะแยะเลยค่ะ ถังดำเลย ถุงดำถุงหนึ่ง เอาพ่อเป็นคนทับ ลูกเป็นคนเก็บออก เรียงสวยๆนะ เรียงสวยๆ เรียงสวยๆครับ หาแต่แนวดื้อตัวนี้เด็กหน่อย อุ้ยเก่งจังเลย <laughs> Good boy เก่งจังเลย ไม่เสร็จง่ายหรอกวันนี้น่ะ กองใหญ่แล้ว เอา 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 เก็บมันเรียงทำไมเนี่ย ตามประสาแหละเนาะค่ะเนาะเด็กน้อย เสร็จหรือยัง เราเลี้ยงสวยๆนะคะ ไปเอามาจากกล่อง เลี้ยงสวยๆนะ โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เสร็จหรือยัง
Ooh.
น้องครูดบัดติ ไปตามภาษาหั่นล่ะค่ะ ตามภาษาเด็กน้อยขี้ดื้อ <laughs> เด็กน้อยขี้ดื้อ บ่หยุดบ่หย่อนแต่ละมื้อจ้าเฮ็ดอีหยังต่อหยัง เอามันล้มแล้วทำยังไง ไหนมันเหลือเยอะไหมนี่ อู้เหลือเยอะเลยนี่ ได้เยอะเลย เอาเก็บ เอาไปไปวันนี้ โอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชอบทำงานครับ สวัสดีครับ ผมไม่ชอบอยู่เฉยๆ เพื่อนๆคลิปนี้ก็ พาน้องครูซ มาส่งความสุขนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ป้าๆน้าๆคุณลุงทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ข้างบ้านมีดอกกุหลาบสวยด้วย อันนี้เขาจะเกิดขึ้นมาเองนะคะ เวลา สปริงหรือว่าซัมเมอร์ก็จะขึ้นออกดอกเองนะคะ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปช่วยน้องครูทำงานต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ